เอาลุย
สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้มาตามหารถครับผมรถเอามาซ่อมแต่3 ปีที่แล้วครับ
เออนั่นแหละเอานั่นแหละ
เราพามาเบิ่งสภาพรถครับ นี่ครับเป็นรถของ พี่เปิ้ล มาซ่อมแต่3 ปีที่แล้ว โอ้สภาพครับรถตอนเอามานี่ขี่ได้อยู่เด้อครับ เบิ่งบ่ได้เลยครับตอนนี้
เนี่ยเบิ่งดูเบิ่งสภาพรถอะครับ
ตอนแรกว่าจะไป อ๋อให้เขาเจ้าซ่อมแล้วจะไปเฮ็ดรถกู้ภัยแล่นร่วมครับนี่ครับเบิ่งสภาพ บ่รู้ว่าจะเฮ็ดจั่งใดครับ แล้วก็ต้อง เมาเพราะมันขี่เมื่อบ้านได้ครับเดี๋ยวจั่งสิไปเฮ็ดต่ออยู่บ้านแต่ว่าต้องหาช่างแถวนี้ก่อน
นี่บอก เพื่อบอกมาใส่ ทำสะอาดตัวนี้ก็ไปเถอะ
เบิ่งเครื่องดู
เครื่องยังนี่บ่
อ๋อเอา
เครื่องนี่ก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่ครับ อันนี้3 ปีแล้วครับช่างตัวหน้าตัวหลังอยู่ครับเดี๋ยวถ้าจั่งใดก็อาจจะได้ดำเนินคดีกันเป็นลำดับต่อไปครับอ่ะปล่อยเลย ครับเป็นเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องของนิสสันครับที่เปลี่ยนใส่ใหม่ เครื่องเก่าถอดออกตะโดนแล้ว ครับ3 ปีแล้วครับตอนแรกบ่ได้อยู่อู่นี่ครับอันนี้นำหาจนพ้อครับกับตัวหน้าตัวหลังครับ
เออเอาสั่นละล่ะเอาจัดการมันโลด
ตัวหน้าตัวหลังแล้วก็มานำพ้ออยู่นี่ครับ
แต่มันได้นี่นั่นล่ะมัน
นะครับอุปกรณ์อิหยังก็ ตากแดดทิ้งไว้ก็ เสียหายหลายครับ กระจก
รถขาดวานปวดหรอก
ปลดออก
อยู่ร้าน
อันนี้เจ้านัด3 มื้อครับคัน3 มื้อบ่ได้นี่บ่เสร็จนี่ก็ มีต้องคุยกันยาวครับ
อืม
เพราะมันก็เกินไปแล้วครับ3 ปีแล้ว พวกแม็กพวกหยังก็ เสียหายเบิดครับแม็กก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่ๆ
มีแกก็เสียไปอีกเยอะ
จะไปยังขี่บ่ได้
นี่เสีย
เออ
นี่มันเปิด
เจ้าของอู่เขาเจ้าบ่เปิดร้านครับ
นั่นน่ะเขาปิดเขาเจ้าปิด
เจ้าปิด
แบตไปใช่แล้วแบตเตอรี่ก็ปวดออก
แบต ก็ปลดออกแล้ว
แบตลง
เรือระบบไฟหม้องใดเขาเจ้าว่าไฟตาไฟหยังนี่ซื่อๆนี่บ่
เออมันว่าสิเดินไฟไหมหรือเดินสายไฟมาไหม
เดือนมันไหม้เฮ็ดหยัง
ไฟ
ยังวะมีสายไฟอยู่กับมันสตาร์ทติดก็เอา
ถ้ามันสตาร์ทติดก็
สตาร์ทติดก็เอาไปนั่นล่ะไปเดินบางอื่นไกลดอกครับว่าแต่มันสตาร์ทติด
ครับ
อ้าว
เพราะว่าสายไฟมันมีอยู่แล้วล่ะเนี่ย
แนวเช็กน้ำมันเครื่องไปไส
หยัง
เอาหักอีก
หักคาบ่
บ่นะ
หักคาแล้วนะ
เออ
เสียบอยู่จั่งซี้ซื่อแหม
บ่นะมันอยู่ข้างในนะ
เออมาหักค่าอีกเดี๋ยวผมจะหาวิธีดูดเอาดอก
เจ็ดแนวเช็คน้ำมันเครื่องหลุดค่าพร้อมเสียหายหลาย
เจ็บอยู่
อืม จัดการมาโหลด
นี่ประมูลมูลค่าบ่ได้ครับ
คนนิสัยแบบนี้
เสียหายหลายแต่ที่แน่ๆเงินเอาไปเป็นแสนแล้ว เราก็สิตามกันต่อไปครับบ่ได้มีช่องทางก็แนะนำนะครับ
อันนี้ก็เหี้ยสาย
สีก็เพิ่งเฮ็ดมาใหม่ครับเฮ็ดมาใหม่ๆเลยครับตอนนี้ก็เก่าแล้วต้อง จอดตากแดดไว้เสียหาย กระจก โอ้ ครับเดี๋ยวต้องคุยกันยาวครับจะได้มีช่องทางกันแนะนำครับพารถคันนี้มาเฮ็ด ในปีสิเข้าปีที่3แล้วครับยังบ่ทันได้ขี่อยู่ตอนมาที่แรกๆนะก็คือเป็นหนี้พี่สาวผมพี่สาวผมก็เลยว่าจะเอารถมาเฮ็ดใช้หนี้แต่ว่าก็ เอาเงิน ไปเป็นแสนแล้วแต่รวมกับหนี้ก็หลายเติบแล้วครับ คิดว่าผมน่าจะเอาจริงแล้วครับ
อืมจัดการโหลดอ่ะ
ครับเบิ่งสภาพ
อืมถ้าเป็นหล่อแหล่มันเถอะ
เบิ่งบ่ได้เลย รถยังใช้งานได้ดีๆครับ ตัวกระตัวครับสนิมขึ้นเพราะว่า ประตูมันยังกับสนิมกัดเบิดแล้วครับ บ่ได้มีทนายเก่งๆก็แนะนำนะครับ นี่ก็บ่ได้ครับรถก็ห้างเติม ตัวเป็นคนตอแหลจักหน่อยครับตัวหน้าตัวหลัง อย่าง มุน มีอีมั่ง
ตัวแท็กซี่แท็กซี่นำหาจนพอแล้ว
ครับ นะครับให้หน้าโดมเพิ่นพามานำหาครับ ตอนแรกอูโยนแถวปทุม
เขาบอกผู้หนุนอยู่ทางนครนายกของบอเงินหมุนเขาตัวไปทั่วทิพย์ทั่วแดนนำหาเบิดมือ
ครับ ครับ นำหาวัดที่พ่อมาอยู่ใกล้ๆบ้านอยู่แถว
ไอ้เพิ่มสิน
ดอน ครับเพิ่มสินแถวดอนเมืองแถวค่ายทหารนี่ครับ สภาพแบบนี้เฮาสิเฮ็ดจั่งใดครับ ทีเนี้ยก็ขอแค่เอาขี่มาเมื่อบ้านได้ครับเดี๋ยวจะไป modify อยู่บ้านเอง ก็ได้ขอแค่ส่ำนั้นครับบ่หยังหลายแต่ว่าก็จริงๆก็อยาก เฮ็ดให้เป็นกรณีตัวอย่างอยู่ครับดำเนินคดีเพื่อสิบ่ได้ไปต้มไปตั๋ว
อืมแม่นอยู่ ไม่ได้ไปหลอกคนอื่นเนาะ
อันนี้ก็น่าสิสไตล์เดียวกันครับรถจอดอยู่นำหมู่นี่
สไตล์เดียวกันเบิดเลยเนี่ยโอ้เบิ่งทรงอะ
สไตล์เดียวกัน อันนี้เป็นเขตรับผิดชอบของสภ.ใดครับ
ไอ้นี่บ่ล่ะมันเป็นเพิ่มสินมันขึ้นอยู่กับอันนี้วัชรพลบ่เหรอ
วัชรพลครับ
เออ ไฟบานหาไหมทางรัฐไฟบานหา
ครับ นะครับ
มันจะเป็นลำลูกกาบ่เหรอ ถ้ารู้นี่ก็ลำลูกกาไหม
ครับ
สุปเตมี
แล้วก็ฝากนะครับทางพื้นที่ที่รับผิดชอบครับฝากเขามาเช็คมาตรวจเช็คให้ผมนะครับ ครับเสียหายครับบ่รู้ว่าจะเฮ็ดจั่งใดครับรถขี่ได้ดีๆ เงินก็ว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เอาไปเป็นแสนแล้วครับเป็นแสนเฮ็ดได้ส่ำนี้บ่ นี่ครับเงินแสนเฮ็ดได้ส่ำนี้แหละครับ ช่วงลงช่วงล่างแม็กคือบ่คือกันเหมือนเขาร้อยเปลี่ยนบ่
เออ
แม็กเก่าเฮามันเป็นจั่งซี้อยู่บ่
จักเด้อ
นี่อาสิสไตล์เดียวกันครับผู้ใดที่มีปัญหาคือผมก็ มาร่วมกลุ่มกันได้ครับเดี๋ยวผม ถ้าจัด ช่วงลงช่วงล่างสายฟุ้งสายไฟ พวกยางพวกแม็กนี่ก็เปลี่ยนใหม่ๆครับ ตอนที่ก่อนเจ้าเขามาเฮ็ดนะครับเปลี่ยนขี่ได้บ่น่าสิถึง100กิโลด้วยซ้ำ นะครับแม็กเสียหายขูด พังเบิดครับ ครับอุปกรณ์ภายใน ตากแดดจนกรอบครับที่แรกเหลี่ยมยุบๆ เจอสภาพแบบนี้ก็ มันแนวสิเว้าครับ ตัวหน้าตัวหลังนี่มา3 ปีแล้ว บ่ไหวแล้วครับ เบาะก็หายแล้วครับเป็นเบาะบอนก็เป็นเบาะแต่งเบาะ สนามพร้อมครับ
บ่ว่าเอาไปเฮ็ดก็บ่หาบ่พ้อ
หาบ่พอครับตอนนี้นำหาเบาะอยู่ครับ
บ่ก็อยู่อู่ใดก็บ่ฮู้
ครับ เบาะหายครับตอนนี้ ประตูเปิดได้บ่ล่ะมันบ่ สนิมกินเบิดหรอบ่ นี่ความเสียหาย พวกสนอกสนิม
ตัวประตูออกอันนี้เอาล็อกเอาออกเบิดเลย
เสียหายหลาย กระจกนี่ไปใส่แล้วนี่กระจก
จังหวะ หายเบิดเลย
ถอดไปใส่คันอื่น
ย่านแม่น
แสดงว่ามึงนี่เป็นหม่องชำแหละมัน
นั่นล่ะเห็นบ่มันบ่แม่นมันเป็นร้านชำแหละอีหลีเด้
นี่ครับ ฝากนะครับพื้นที่ใกล้เคียง ที่รับผิดชอบ นี่เบิ่งสภาพรถผม นะครับเดี๋ยวก็รอเบิ่งติดตามเบิ่งตอนต่อไปครับ มีหลายคัน